สวัสดีค่ะกลับมาพบกับแอลกันแล้วนะ วันนี้แอลจะมาทำหมูหวานค่ะ เดี๋ยวเราไปแล่นะว่าแอลใช้วัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงอะไรกันบ้างนะคะ แน่นอนว่าต้องมีหมูสามชั้นค่ะ แอลจะหั่นขนาดชิ้นหนึ่งคูณหนึ่งเซนนะคะ ส่วนความยาวก็เอาตามหน้าของชิ้นหมูเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของปริมาณนี้ก็เอาตามที่ต้องการได้เลยนะคะ ถ้าเกิดใครจะทำกินนะ หอมแดงค่ะ แอลใช้หนึ่งหัวใหญ่เลยนะคะ นี่เป็นหอมมาเลยนะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะ น้ำมันพืชค่ะ ค่ะ วัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงก็มีแค่นี้เนาะ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ เดี๋ยวเราไปแล่ขั้นตอนการทำหมูหวานของแอลกันเลยค่ะ ก่อนอื่นแอลก็จะใส่ในส่วนของน้ำมันพืชลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยหอมแดงเลยค่ะ ผัดเจียวหอมแดงไปจนเขาเหลืองหอมเลยนะคะ ค่ะ เพราะว่าหอมเจียวก็ได้ความเหลืองแล้วก็ความหอมตามที่ต้องการแล้วนะคะ แอลก็จะตามด้วยหมูสามชั้นเลยค่ะ ในส่วนของขนาดชิ้นหมูใครจะหั่นในเล็กวันนี้ก็ได้นะคะ โอเคค่ะ แอลจะไม่พัดจนหมูสุกนะ แอลจะเอาแค่ด้านนอกสะดุ้งเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแอลจะปรุงรสเลยค่ะ แอลจะใส่ในส่วนของเกลือค่ะ กะปริมาณเอาก่อนนะคะ ขั้นตอนนะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แอลใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ หรือใครจะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะ ซีอิ๊วดำค่ะ ยังไม่ต้องใส่เยอะก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาจะดำเกินไปไม่สวยนะ หลังจากนั้นก็พัดค่ะ พอเราดูว่าน้ำตาลทรายละลายแล้วนะคะ แอลก็จะเติมในส่วนของน้ำค่ะ แอลจะใส่น้ำแค่พอท่วมชิ้นหมูนะคะ หลังจากนั้นแอลก็จะลดไฟลงค่ะ แอลจะใช้ไฟอ่อนค่อนไปกลางนะคะ เพื่อทำการเคี่ยวหมูให้เขาสุก แล้วก็นุ่มขึ้นตามที่แอลต้องการนะ ค่ะ หลังจากที่แอลได้เคี่ยวหมูจนสุกนุ่มตามที่แอลต้องการแล้วนะคะ แอลก็จะเพิ่มในส่วนของไฟขึ้นค่ะ แอลเพิ่มความแรงไฟเพราะว่าต้องการให้น้ำเขางวดลงนะคะ แต่เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ แอลก็จะใส่ในส่วนของซีอิ๊วดำเพิ่มลงไปนะคะ นิดนึงนะ ในส่วนของซีอิ๊วดำนะคะ ใครชอบสีเข้มสีอ่อนก็เอาตามที่ชอบไปเลยนะคะ แอลชอบแบบเค็มนิดนึงนะคะแอลก็จะเติมอีกนิดนึงนะต้องค่อยๆทยอยใส่นะคะอย่าใส่ทีเดียวนะเพราะเดี๋ยวถ้าดำเกินไปมันจะดูไม่สวยนะ แล้วก็แอลขอโทษนะคะในขั้นตอนการแนะนำเครื่องปรุงนะ ไม่ได้แนะนำในส่วนของน้ำตาลปี๊บนะคะแอลขอเติมน้ำตาลปี๊บลงไปนิดนึงด้วยนะ คนให้ละลายค่ะ ค่ะตอนนี้น้ำตาลปี๊บก็ละลายแล้วนะจะเห็นว่าชิ้นหมูก็มีความเงานะคะ เดี๋ยวขอชิมรสชาติค่ะ ค่ะจะใส่ในส่วนของน้ำตาลเพิ่มอีกนิดนึงนะคะไม่ต้องเยอะนะ ไอ้นี่ก็ปรุงเอาตามที่ต้องการได้เลยนะคะใครชอบหวานมากหวานหน่อยนะ คนให้น้ำตาลละลายค่ะ พอน้ำตาลละลายแล้วนะคะแอลก็จะปิดท้ายด้วยเคล็ดลับค่ะ มะนาวนะคะนี่นะนิดเดียวพอค่ะประมาณครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็จะปิดเตาไฟค่ะการใส่มะนาวนะคะจะทำให้ชิ้นหมูเขาจะเป็น เงาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ช่วยเพิ่มความกลมกล่อมด้วยนะค่ะก็เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราไปแลกขั้นตอนการตักเสิร์ฟของแอลกันเลยค่ะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะสำหรับเมนูหมูหวานของแอลนะคะ ผัดเสร็จสับออกมาก็จะได้หน้าตาสีสันอย่างที่เห็นเลยค่ะถ้าใครสนใจก็ลองไปทำกินกันแล่ได้นะคะเมนูนี้สามารถเอาไปกินเคียงกับแกงเผ็ดต่างๆได้แล้วก็สามารถเอาไปกินกับข้าวคลุกกะปิได้ด้วยนะคะ ค่ะแอลก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะทุกการติดตามทุกการแสดงความคิดเห็นนะคะ ในส่วนของคนที่ผ่านเข้ามาในช่องทำไรกินหล่าวของแอลนะคะอย่าลืมนะเป็นกำลังใจแอลสักนิดนึงนะคะโดยการกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดเมนูต่อๆไปของแอลนะคะเลยเดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันเมนูหน้าอีกนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ